มีนกปะคะ ในรถมีนกไหม เอ้า เข้าได้เปล่าเปิดประตูก่อนสิ เปิดก่อนเปิด เปิด ได้ไหม อ้าว เปิดยังไง ไม่ได้เหรอ เปิดก่อน เปิด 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 นี่ไง แต่นี่อย่างนี้ นี่ นี่ นี่ไง เปิดแล้ว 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 ไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้เหรอ
กอง ยาย แล้วคนนี้ล่ะ นี่ใคร ไหนอะ